เปิดบ่อใหม่อีกพี่น้องครับผม ก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับผม หลังจากซ่อม10 ล้อเสร็จเปลี่ยนคานเปลี่ยนอะไรเสร็จพี่น้อง ย้ายมาลงหน้างานนอนกันต่อครับ เปิดบ่อใหม่ครับพี่น้อง โอ้ ทางก็แคบเนี่ยล่ะ พอดีกับ10 ล้อเลย เออไม่ได้ตอนนี้ โอ้แม่ลังตอนนี้แถวนี้ มาลุ้นกันครับว่าจะมีหินหรือเปล่าพี่น้อง ขุดสระหรือลอกนาเนาะนี่ ยายบอกตลอดพี่น้องบ่อไหนใกล้เอาบ่อนั้นครับ เออโอ้ ทางไหม รถไฟก็บ่เกียรติให้เด้อเนาะนี่เนาะ โอ้น้ำแห้งตอนนี้ แล้วลอกลงอีกบ่นี่สระเก่าอยู่นี่ หนูเป็นตะคักแค่นี้เอาคันแท เอาคูสระออกแล้วก็ลอกลงอีกครับพี่น้องนี่สุดจัดรถนี่ เอาคูสระหรือเปล่านี่ อ๋อเดินขึ้นไปแล้วเนาะ หรือว่าเอาคันคูสระนี่หรือเปล่า เปิดดูแล้วน่าจะมีหินครับเปิดบ่อแล้วพี่น้อง โอ้มีหินด้วยครับพี่น้องเอ้ย ได้หินนำได้หินนำครับนี่ หินอย่างสวยพี่น้องเอ้ย ย้ายบ่อมาใกล้ๆครับ เอาคันคูสระพี่น้อง ฝุ่นพี่น้องฝุ่นฝุ่น สบายใจพี่น้องวันนี้อยู่ด้านบน เล่นคันคูสะครับ ไปเรื่อยๆครับ
สาวจันสี
เปิดบ่อใหม่พี่น้อง เล่นคันคูสะครับวันนี้ อยู่ด้านบนครับสบายเลย ยืนหลังเสือสบายเลยวันนี้ ได้เป็นลูกรังด้วยเลยพี่น้องน่าจะบริเวณนี้ โอ้ สุดจัดเลยลูกรังอย่างสวยเลยพี่น้องเลย ทีแรกคือ มาปรับระดับแล้วพี่น้องปรับพื้นที่เราเนี่ย เปลี่ยนใจให้เอาควนคูสะออกหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวถอยหลังก่อนครับพี่น้องถอยหลัง10 รอบ